อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
แม้ไม่ใช่เกมสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่อาร์เซนอลยังสามารถเก็บชัยชนะได้สวยงามเหนือโบโดกลิมในการลงสนามยูโรปาลีกนัดล่าสุด มิเกล อาร์เตต้าเปลี่ยนทีม 8 ตำแหน่งจากเกมดาร์บี้แมตช์ที่เอาชนะสเปอร์ 3-1 โดยให้กรานิต ชาก้า กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ และกาเบรียล มากัลเญสลงตัวจริง เท่ากับว่า 11 ตัวจริงในการรับมือทีมเยือนจากนอร์เวย์เป็นชุดเดียวกับที่บุกไปชนะ FC ซูริก 2-1 ในนัดแรกเมื่อต้นเดือนกันยา ก่อนลงสนามอาร์เซนอลมี 3 คะแนน หล่นมารั้งอันดับ 3 ของตาราง หลัง PSV ไอน์โฮเฟนที่ลงสนามก่อน บุกชนะซูริกขาดลอย 5-1 จึงมี 4 คะแนนเท่ากับโบโดกลิม ชัยชนะจึงสำคัญอย่างยิ่งสำหรับไอ้ปืนใหญ่ที่ต้องการคว้าแชมป์กลุ่มให้ได้ เพราะจะทำให้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปลุ้นอีกนัดในรอบเพย์ออฟ หากว่าทีมจบอันดับ 2 ของตาราง รายชื่อสำรองข้างสนาม อาร์เตต้าจัดชุดใหญ่เอาไว้เผื่อจำเป็น ซึ่งมีทั้งกาเบรียล เคซุส มาร์ติน โอเดการ์ด บุคโย ซาก้า โทมัส ปาเต้ เบนไวท์ และวิลเลียม ซาลิบา โบโดกลิมเป็นทีมที่พัฒนาขึ้นมากในหลายปีหลัง พวกเขาได้แชมป์ลีกนอร์เวย์ 2 ปีติด และฤดูกาลก่อนที่เล่นในถ้วยเล็กสุดยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็สร้างผลงาน masterpiece ถล่มโรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่ขาดลอย 6-1 มาแล้ว สไตล์ของโบโดกลิมคล้ายอาร์เซนอลตรงที่เน้นการครองบอลและเซตเกมขึ้นจากแดนหลัง ผู้เล่นเกมรุกมีความคล่องแคล่ว เรียกได้ว่าระบบแบบแผนดีชัดเจนเลยทีเดียว แต่โดยคุณภาพโดยรวมที่เป็นรอง บวกกับฟอร์มช่วงหลังที่อาร์เซนอลถือว่าดีกว่าพอสมควร ทำให้ตลอดครึ่งแรกแทบจะเป็นการพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียวของไอ้ปืนใหญ่ อาร์เซนอล control การเล่นในแดนกลางของโบโดกลิมได้ต่อเนื่อง และหาโอกาสยิง 12 ครั้ง ก่อนได้ 2 ประตูในช่วงกลางครึ่งแรก เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียทำประตูได้อีกนัดในยูโรปาลีก แต่ก็ต้องให้เครดิตคิแรน เทียนี่ เพราะเป็นคนยิงไกลเต็มข้อ ชนเสามาเข้าทางเอ็นเคเทียที่ปฏิกิริยาดีมาก ตั้งเท้าไปบอลซ้ำเข้าไป ส่วนลูกที่ 2 ถือเป็นลูกเก่งของทีมใน 2 ฤดูกาลหลัง กับการเล่นลูกเตะมุม ที่จังหวะแรกโดนเคลียร์ออกมา แต่ฟาบิโอ เวียร่าเก็บได้และโยกเปิดเข้าหัวของร็อบโฮลดิ้งโขกเข้าไปอย่างสวยงาม โบโดกลิมพยายามต่อบอลจากแนวรับที่ตัวเองถนัด แต่ก็โดนแนวรุกอาร์เซนอลไล่บีบทุกจุด ทางเลือกในการจ่ายบอลจึงมีน้อย พอเปลี่ยนเป็นโยนยาวก็เสร็จร็อบโฮลดิ้งและโทมิยาสึที่ชิงขึ้นโหม่งตัดได้เกือบทุกครั้ง แม้โอกาสลุ้นทำประตูครึ่งแรกน้อยกว่า 10 ครั้ง แต่โบโดกลิมยังไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นของตัวเอง และเริ่มดีขึ้นในครึ่งหลัง 15 นาทีแรกที่หากไม่นับรวมจังหวะลุยของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ก่อนเปิดให้กับชานิชาก้ายิงด้วยขวาไปติดเซฟ การเล่นของอาร์เซนอล drop ลงไปชัดเจน ซึ่งทางฝั่งทีมเยือนจากนอร์เวย์มีโอกาสลุ้น 2-3 ครั้ง และหนึ่งในนั้นคือการทำให้แมตต์เทอร์เนอร์ต้องออกแรงเซฟจริงจังครั้งแรก อาร์เตต้ายอมรับว่าการที่ทีมเปลี่ยนถึง 8 ตำแหน่ง และผู้เล่นบางคนไม่ได้ลงสนามมากนัก ทำให้การเล่นไม่ได้ไหลลื่นเท่าที่ควร หลายจังหวะขาดความต่อเนื่องในการเล่นร่วมกัน ไม่ได้มีช็อตต่อบอล 10-15 ครั้งและจบด้วยการยิง จากเกมที่น่าจะ control สถานการณ์เอาไว้ได้ ด้วยประตูนำ2ลูกในครึ่งแรกและเล่นในบ้านตัวเอง กลายเป็นเปิดโอกาสให้คู่แข่งเริ่มมีความหวัง อาร์เตต้าจึงเปลี่ยนผู้เล่นหลัก 3 คน โอเดกาด ซาก้าและเคซุสลงมาพร้อมกัน ยังไม่ถึง 1 ชั่วโมงแรกของเกม ซึ่งถือว่าเปลี่ยนเร็วมาก และเปลี่ยนเพื่อหวังผลชัดเจน ไม่ใช่ฆ่าเวลาหรือปิดเกม มาร์ติเนลลี่และชาก้าได้ออกไปพัก หลังลุยหนักมาตั้งแต่ต้นเกมกับไก่เดือทอง ส่วนอีกคนที่ถูกถอดออกคือมากินยอส ซึ่งผลงานในเกมดีนี้ไม่ดีนัก มากินยอสเล่นได้อย่างโดดเด่นในนัดแรกกับซูริกที่ยิงหนังใจหนึ่ง เพื่อนฝากบอลให้ไม่ทำเสีย ทั้งที่เป็นการลงสนามนัดแรกในสีเสื้อไอ้ปืนใหญ่ แต่นัดนี้น่าจะทำได้ดีขึ้นแต่กลับค่อนข้างเงียบ ทำบอลเสียบ่อยครั้ง เสียจังหวะเกินไปหมด จึงไม่น่าแปลกใจที่จะถูกเปลี่ยนออกเร็ว ในแง่ของหลักจิตวิทยา การเปลี่ยนตัวจริงลงมาพร้อมกันแบบนี้เหมือนเป็นการขู่คู่แข่งไปในตัว ซึ่งทั้ง 3 ตัวสำรองก็ช่วยให้โมเมนตัมของทีมกลับมาอีกครั้ง เพราะช่วยไล่บอลบีบการเซตเกมของโบโดกลิมให้เริ่มติดขัดไปไม่ถึงพื้นที่สุดท้าย